กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับบ่าวต่ายบรรยากาศยามเที่ยงเนาะ <coughs> ตอนนี้ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งน้ำท่วมส่ำใดพี่น้องเอ้ย ฝนตกฟ้าครึ้ม ฝนตกทั้งวันทั้งคืน น้ำขึ้น งัวผูกไว้นี่ บ่อนเฮือนพ่อน้องปลานิลนี่แหละ ไปเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย น้ำขึ้นหลายหลาย กำลังไหลโอกเอกโอกเอก แล้วเฮาจะไปยามโต่ง เฮาจะว่าไหลไปแล้วบ่จักพี่น้องเอ้ย โอ้ ตะ โอ้ ปลาก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาก็ขึ้น โอ้ อ๋อ น้ำมันไหลผ่านนาเขาเจ้ามาเนาะ โอ้ นาอุ้ยก็เต็ม เต็มที่พี่น้องเอ้ย กำลังไหลท่วมเลย นาเฮาก็ท่วมคือกัน นาอุ้ยก็ท่วม เฒ่าแม่ตึกสะดุ้งพี่น้อง เฮาสิพาไปเบิ่ง ว่าสิหมานหรือบ่หมาน ว่าสิได้หรือบ่ได้พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ไปเบิ่งนำกัน โอ้ กำลังตึกกำลังยอ โอ้ น้ำโตนทึนทันทึนทันพี่น้องเอ้ย เกินพี่น้อง ฝนมาคืนเดียว เบิดมื้อเบิดคืน ท่วมหมดเลย โอ้ พ่อน้องเดือนกะ โอ้ น้ำคือมาหลายแท้นี่ โอ้ แม่น้องเดือนกะตึกสะดุ้งทางนี้ พ่อน้องเดือนมาแปลงให้ โอ้ แบบนี้มีหนองสระนี่มันก็ได้โตนน้ำแล้วอะนี่ <laughs> มาเบิ่ง มาเบิ่ง โอ้ โห น้าไผ่ก็อยู่ทางนั้น อีแม่ไปทางไหนวะ น้ำท่วมเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
โอ้ พ่อเดือนเฮ็ดหลักซักของนะ น้ำห้วยนาเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย ท่วมทีบแล้ว น้ำท่วมแล้วพี่น้อง นากะบ่ได้ดำแล้ว ท่วมแล้ว ดำบ่ได้แล้ว เอา ถ้าเบิ่ง ถ้าลุ้นนำกันบาดยอ พ่อน้องเดือนหากะถางให้ใหม่ๆสดๆได้เนาะนี่ เฮ็ด โอ้ ดี โอ้ บาท 3 บาท 4 พู้นเด้อพี่น้องเอ้ย บาท 2 บาท 3 เนาะ ปลาดอกงิ้วพี่น้อง ดอกงิ้วขี้ลาม โอ้
หมานตอนพี่น้องมาเบิ่ง
หมาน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 อยู่พี่น้องเอ้ย ลงมาแต่เหิงเลยนะ
มาแต่เหิงแล้ว
เบิ่ง ขอเบิ่งแหน่บาทหนึ่ง
หักบ่ถืก
อันยอให้เบิ่งแหน่บาทหนึ่ง โอ้ ไถยากเติบเด้อ คันบ่สองมือ
น้ำมันหลายๆพี่น้องเอ้ย
โอ้ ก็พอได้อยู่ ได้อยู่จักสองปิ้ง โอ้ ไหลหลวดๆ น้ำกะ น้ำห้วยเฮา น้ำห้วยเฮานี่สิแฮงเนาะ น้ำห้วยนาเฮานี่ <coughs> ว่าห้วยกะห้วยบ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้อง แต่ว่าน้ำมันมาจากหม่องไกล ก็เลยแฮง เด้ ถืกอีกแล้ว บาทละโตสองโต ไปเบิ่งอีกพี่น้อง ไปเบิ่งนำเฒ่าแม่ก่อน เบิ่งนำเฒ่าแม่ ไปเบิ่งนำน้าไพก่อน โอ้ น้าบ่าวก็มาแล้ว โอ้ น้ำท่วมนาบ่ได้ดำเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอด สุดยอด น้ำหลาย น้ำหลาย <laughs> น้าบ่าวเพิ่นว่าดูดออกเพิ่นว่า
ดูดเขา ดูดออก
ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง เบิ่งนำน้าไพแหน่ ไปเบิ่งนำเฒ่าแม่แหน่พี่น้องเอ้ย ถือว่าได้อยู่เนาะ โอ้ น้าไพเพิ่นก็ตึกอยู่ทางนั้น โอ้ อ๋อ นาที่เฮาดำแล้วท่วมเบิดเลย <laughs> ดำแล้ววานนี่ท่วมแล้วมื้อนี้ <laughs> สุดยอด สุดยอดพี่น้องเนาะ
เขาดำผ้าท่วมพี่น้องเอ้ย
เป็นไดถืกอยู่นะ เด้ โอ้ พี่น้องเอ้ย แจ๋ว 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 เฒ่าแม่เด้จ้ะ
จักนำเพิ่น คุ้มขนาดกัน
เออ
คือเทิงแฮงบ่ถืก คือขี้เหงื่อ
โอ้ น้ำฝนตกมาใหม่เนาะ
ขี้เหงื่อหลาย ย่อเจ้าบ่อยาก
จะได้สิไปยามเบิ่งโต่ง โต่งก็ถืกแต่ปลาเข็งน้อย เอาขึ้นไปปล่อยใส่หนอง เอาขึ้นไปปล่อยใส่หนอง เอาขึ้นไปปล่อยใส่หนองไว้ให้มันใหญ่ซะก่อน จั่งค่อยเอาไปกิน เบิ่งอีกก่อน เฮ็ด เด้ ปลาเข็งน้อย เข็งน้อย
คันตึกก็บ่อันน่ะ น้ำพัดแฮง
แจ๋วอยู่พี่น้อง
เจ้าเข้าไปเพียง เอาเมือเฮือนหมดแล้ว
เอา ยกอีกบาดหนึ่ง แล้วไผตึกแต่เหิงเลยนะ อุ้ย อุ้ย เห็นอยู่ เห็นอยู่ เด้ สองพี่น้อง สองโต สองโต โอ้ ไปเต้นอยู่ข้างนั่นอีก มาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิได้หลายหรือบ่ได้หลาย นี่ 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 นี่
ลม
โอ้โห โอ้ หัวดินก็จะถมใหม่เนาะ เอา มาเบิ่ง มาเบิ่ง ไขง่ายบ่
ดึงออกแล้ว
อื้อหือ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เบิ่ง มาเบิ่งนำกันพี่น้อง โอ้โห
ปลาดุกก็มีตัวหนึ่ง
โอ้ หลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้
ลกแต่เช้า โอ้โห มันถืกแต่เช้า โอ้โห
ปลาใหญ่ ปลาสลิดก็มี เอา อัดไว้ ลูกปลาข่อ ลูกปลาเข็ง มีเบิดครบชุดพี่น้องเอ้ย เอา ยกอีกแล้ว อึด นั่น สองตัวนี่ ไปนำรอด ไปนำป่องขาด โอ้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันทุกคน ไฮ่นาตากล้าเฮาท่วมเบิดเลย นี่ น้ำขัว น้ำไหลผ่านมาในขัวนี่แหละ ป๊าดโธ่ พี่น้อง น้ำไหลแฮงมากๆ เลย โอ้ โอ้โห สุดยอดพี่น้อง น้ำถือว่าแฮงสุดยอด โอ้ แถวนี้ท่วมริบ ปลาหยังนะไพ่ เออ ปลาดุกถืก โอ้ ปลาดุกถืกของน้าไพ่ไปซ้ำเพิ่นว่า เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ถังรถจะท่วมเบิดเลย ให้ถังรถบ่ไป เมื่อไถรถขาดก็ปาไว้นี่ เฒ่าแม่เฮ็ดอยู่พี้ เบิ่ง เข้าไปเบิ่งก่อนพี่น้อง
เอากระโหลกมาได้สองโต
โอ้โห เฒ่าแม่เพิ่นขึ้นไปกินข้าวเนาะ เอาไปให้น้องชาตรีเอาไปขายเลยเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย
แม่น
ได้เงินก็หลายพันเติบอยู่ดอกพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เอา ยก จุ๊บ ถืกอยู่บ่เฒ่าแม่ทางนี้
บ่
เออ ถืกอยู่บาดละโตสองโต
บ่มีเฮาค่ะ จักหน่อยสิลงไปตึกเบิ่งเลย ปิดหน้าใส่กัน
อัน คันบ่อันนั้นก็ไปตึกบ่อนเถียงพ่อน้องบิวพู้น ล้อมตัวนั้นเด้ ในเดิ่นตัวนั้นบ่อนหน้าเถียง น่าสิถืกดีกว่า เอ้า ยกอีกแล้ว
บ่มีพี่น้องเอ้ย
โอ้ เฒ่าแม่บ่ถืก
สิไปเบิ่ง
เอ้า ยกอีกแล้ว เบิ่งบาดนี้ ย้ายบ่อน
บ่มี
เอา บ่มีเพิ่นว่า เฮ้ย โอ้ ถืกปลาค่อ <laughs> ได้ปลาค่อแล้วพี่น้อง ถืกปลาค่อตัวหนึ่ง น่า นี่พี่น้อง เอา ยกขึ้นอีก อูด โอ้ น้าไผ่ก็ถืกขนาดเลย เต้นเด้งๆ ปลามันเลาะล้อมนั่นเนาะ โอ้ ทางนี้ก็ป๊อดโท้ พี่น้องเอ้ย น้ำท่วมหมดแล้ว โอ้ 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 นี่นะ โอ้ เบิ่งนำกันพี่น้อง สภาพ เบิ่งนำกันพี่น้อง สภาพความเป็นจริง <laughs> สภาพน้ำแก่ง เป็นอะไร เป็นไดพี่น้อง น้ำมาหลายเกิน โอ้ โอ้ อายะ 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 โอ้ ไก่น้องฮ้องเจี๊ยบๆ เถียงนาพ่อน้องวิวก็ถืกท่วมเรียบร้อย โอ้ กระสอบกระชามขะเมียนบ่ดีไหลไปเบิด ทุ่งไฮ่ทุ่งนา เป็นไดพี่น้อง <laughs> หากแต่คันท่วมก็ท่วมบ่เฮิง คันพายุบ่มาอีกเนาะ โอ้ เบิ่งนำกันพี่น้อง ไก่ฮ้องเจี๊ยบๆ จาบๆ แถวโพนแถวนั้นพู้น โอ้ย มีหม่องอยู่ หาง่อยอยู่ตามโพน พ่อน้องวิวก็จักอยู่เถียงบ่อยู่พี่น้อง คือมิดสะเมาะอยู่ในเถียง โอ้ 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 โถ่ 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 โอ้โห โอ้โห พี่น้อง ป้าดโถ่ เกิบก็เอาขึ้นเทิงพู้นเลยเด้พี่น้องเอ้ย เถียงนาพ่อน้องบิวท่วมเบิดแล้ว เต็มที่ โอ้ สุดยอด สุดยอด แถวมื้อนี้มีแต่น้ำเบิดเลยบาดนี้
พี่น้อง
น้ำท่วม
น้ำท่วมเลยพี่น้องเอ้ย ไปก็บ่ได้บาดนี้
ไปก็บ่ได้ มาก็บ่ได้ เปียกเบิดที่
ไปก็บ่ได้ มาก็บ่ได้ นาก็ยังดำบ่แล้ว น้ำท่วมก่อน ฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้อง
ทั้งวันทั้งคืนเลยแหละพี่น้องเอ้ย ฝนมาเนาะ
แม่น
โอ้ ฝนตกหนักพี่น้องเอ้ย
ไปไสก็บ่ได้แหละ
มีแต่เฮาว่าคันปลาขึ้นก็สิได้เอามองเอาหยังไปใส่แหละพี่น้องเอ้ย แถวบริเวณที่ว่ามันเป็นตาสิแล่นเนาะ ก็พังเบิ่งก่อน ถ้าปลาขึ้นปลาแล่น เฮาก็จั่งเอามองเอาหยังไปใส่พี่น้องเอ้ย โอ้ ไก่กากะบ่มีหม่องอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ฮ้องเจี๊ยบๆ จาบๆ อยู่นำมื้อนี้แหละ อยู่นำกกไม้กกตอกไปก็บ่ว่าดอกพี่น้องเอ้ย ถ้าฝนบ่มาซ้ำอีกก็คือสิบกลงกว่าเก่า เพราะว่ามันน้ำบ่ทันได้เต็มเบิดแถวลุ่มแถวหยังเนาะ น้ำไหลลงลุ่ม น้ำยังไหลแฮงอยู่พี่น้อง ถ้าว่าน้ำมาเติมมาเพิ่มนี่ก็คือสิ โอ้ หลายขึ้นกว่าเก่า ก็สิยากเติบพี่น้องเอ้ย อ้าวโธ่ สุดยอด สุดยอดพี่น้องเอ้ย หม่องนี้หม่องเฮาปลูกผักนี่กะ โอ้ เบิ่งนำกันพี่น้อง สภาพน้ำห้วย สุดยอด พี่น้อง โอ้ แถวนี้ท่งเต็มที่ น้ำ กกผักขา หน่อไม้ <laughs> ท่วมแล้ว หน่อไม้ต้นก็ท่วม หมากกะแซว หน่อไม้ก่อนนั่นอีก ท่วม ท่วมพี่น้องเอ้ย โอ้ ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย โอ้ เต้นดุงเด้งอยู่ โอ้ย เป็นหมู่ เป็นหมู่ ป๊าดโธ่
โอ้ย ถืกแต่ของหมู่บ่ ของกูนี่บ่ถืกบ่
ยกขึ้นมา อันนี้ ป๊าดโธ่ ถืกอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ป๊าด เป็นหมู่ เป็นหมู่ หลายเนาะ หลายโต หลายโตพี่น้อง เอา ยกอีกแล้ว ถืกบ่ เด้ ถืกอยู่สี่ห้าโต มาเบิ่งนำกันเฒ่าแม่ บาดนี้ เฮ็ด โอ้ เฒ่าแม่บ่อยากถืกปานใดฝั่งนี้เนาะ ฝั่งนี้มันบ่อยากมาปานใดวะ
เอ้า รอดไป ตัวหนึ่งนี่ โอ้ย สะดุ้งขาดพี่น้องเอ้ย
มีอยู่ก็บ่หลายเนาะ ก็ถือว่าพอได้ พอได้อยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ น้ำไผ่ถืกอีกแล้ว โอ้ ถืกหลายเด้อพี่น้อง มาละ เอา 7 โต 10 โตพุ้นละ โอ้ย เฒ่าแม่ถืก ถืกสอง สาม เอาละเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนส่ำนี้พี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ไปก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ น้ำท่วมเบิดแล้ว ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮากะ